พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนตรงกับวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ขึ้นพาดหัวอย่างนี้ เพราะว่าการบ้านการเมือง มันร้อนฉ่าไปเรื่อยๆ หลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีชุดนี้แล้ว ก็มีการเตรียมการ ของคนที่ยึดมั่นในกฎบัตรกฎหมายเนี่ย เขาต้องการจะเช็คบิลนายกอิงให้หลุดจากเก้าอี้ครับ จะเช็คบิลได้หรือไม่ ตามมาดูกัน คือฝ่ายความมั่นคง ที่ต้องดูแลบ้านเมืองเนี่ย หรือว่าเรื่องของ รัฐธรรมนูญที่ระบุไว้ชัดเจน ว่าข้าราชการการเมืองเนี่ยต้องกล้าตัดสินใจ และทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม อย่างน้อย ต้องดำรงตน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรมเป็นกลางและปราศจากอคติ โดยไม่หวั่นไหวต่ออิทธิพล หรือแรงกดดันอันมิชอบด้วยกฎหมาย หรือที่สำคัญก็คือยึดมั่นในกฎหมาย และไม่ใช้ช่องว่างของกฎหมายเนี่ย เอื้อประโยชน์ให้ตนเอง ครอบครัวหรือผู้อื่น เรื่องนี้ เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้ มีหวังหลุดจากเก้าอี้ครับ มีหวังหลุดจากเก้าอี้ ฉะนั้น มัน ยังไม่จบครับ อะไรไม่จบสงครามมันยังไม่จบ นิติกรรมอำพรางเอ่ย เลี่ยงภาษีเอ่ยไม่ซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ประจักษ์ ประพฤติตนผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง หลังจากเสร็จการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเนี่ยสสพรรคฝ่ายค้านเนี่ย เขาเตรียมการแล้ว เตรียมการยังไงเตรียมการที่จะเข้าชื่อสสหนึ่งในสิบแค่นั้นเอง ใช้สสประมาณสักห้าสิบกว่าคน ทำคำร้องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ส่งคำร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย วินิจฉัยตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสาม ประกอบมาตราแปดสิบสองว่า ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่งวงเล็บสี่ประกอบ มาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้า มันมีเหตุผลของมันครับ ว่านางสาวแพทองธารในฐานะนายกรัฐมนตรี ต้องมีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่ คืออะไรอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ก็คือต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และไม่ประพฤติ ฝ่าฝืนหรือปฏิบัติ นะอะไรที่ขัดต่อจริยธรรมอย่างร้ายแรง เพราะพรรคฝ่ายค้านได้อภิปราย ไม่ไว้วางใจตัวนายกโดยเฉพาะ ไม่ไว้วางใจตัวนายกโดยเฉพาะ แล้วการไม่ไว้วางใจคราวนี้ มันเป็นที่มาของการทำให้นายกเนี่ยขาดคุณสมบัติ และลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ อย่างที่เราติดตาม ฟังการอภิปราย เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว การไปทำตั๋วสัญญาใช้เงิน ในการกู้ยืมเงินจากคนในครอบครัวเดียวกันจากแม่จากน้องจากพี่ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท โดยไม่มีกำหนดว่าจะจ่ายคืนเมื่อไหร่ชำระคืนเมื่อไหร่ และไม่กำหนดว่าเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่ ตรงนี้แหละครับที่คนเขาสงสัยว่านายกรัฐมนตรีแพทองธาร ทำนิติกรรมอำพรางเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีหรือไม่ ไอ้ตั๋วสัญญาที่ว่านี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มันนานมาเก้าปีนะครับท่านผู้ชม มันนานมาเก้าปีแต่ไม่มีการชำระเงินต้นไม่มีการชำระดอกเบี้ยไม่ระบุในสัญญาว่าจะมาจ่ายเมื่อไหร่ชำระเมื่อไหร่ อีกทั้งผู้ขายหุ้นส่วนใหญ่ ไม่ใช่พ่อแม่แต่เป็นพี่สาว สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทเป็นพี่ชายสามร้อยสามสิบห้าล้านบาทเป็นลุง หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ล้านบาทเป็นป้าสะใภ้สองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทในขณะที่แม่เนี่ยเป็นผู้ให้หุ้นเพียงหนึ่งร้อยสามสิบหกล้านบาท ฉะนั้นจึงไม่มีเหตุอันควรที่จะเชื่อได้ว่า คนที่เป็นเครือญาติเหล่านี้ รีบร้อนขายหุ้นให้กับผู้รับที่ไม่พร้อม ที่จะต้องจ่ายเงิน และผ่านมานานถึงเก้าปี ผ่านมานานถึงเก้าปีก็ยังไม่ชำระหนี้อะไรทั้งนั้น อีกทั้งเมื่อซื้อเมื่อตัวเองเนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วไปทำอย่างนี้ ยื่นบัญชีทรัพย์สิน มากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท ตรงนี้แหละครับที่มันแสดงความสามารถ ว่าตัวเองต้องชำระหนี้ได้ อาจจะเข้าข่ายการกระทำนิติกรรมอำพรางหรือหลบเลี่ยงชำระภาษีหรืออาจจะแจ้งบัญชีอันเป็นเท็จบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จก็ได้ ถือเป็นกรณีที่รัฐมนตรีมีความไม่ซื่อสัตย์สุจริตและประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่นี่คนเขาสงสัยอย่างนี้ เพราะไอ้การถือหุ้น เป็นกรรมการบริษัทและกรรมการบริหาร ของบริษัทอันพายกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เดือนกันยายน นะมาถึงวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วไอ้ที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ดินธรณีสงฆ์ เพราะเป็นที่ดินตามพินัยกรรมของนางเนื่อม ชำนาญชาติศักดา นะที่มอบให้กับวัด ธรรมิการาม เพื่อใช้หาประโยชน์ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเป็นที่ธรณีสงฆ์ตามคำพิพากษา ศาลตัดสินแล้ว นะแล้วก็ความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ได้ยุติแล้ว ว่า หาประโยชน์กำไรจึงเป็นการหาประโยชน์มิควรได้ของนางสาวแพทองธาร ไม่ควรเอาประโยชน์จากที่ธรณีสงฆ์ ซึ่งที่ธรณีสงฆ์มันเป็นที่ดินของรัฐ เหมือนกับที่ศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษา ว่าความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงและตัดสิทธิทางการเมืองอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษากรณีครอบครองที่ดินป่าสงวนเขาใหญ่และคดี ให้สสพ้นจากตำแหน่งแถมยังตัดสิทธิทางการเมืองกรณีครอบครองที่ดินป่าสงวนราชบุรี ถือเป็นบรรทัดฐานที่ศาลฎีกาเคยวางเรื่องนี้ไว้ ว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ทีนี้ ถ้าเราล้วงเข้าไปลึกๆดูให้ดี ท่านทั้งหลายที่ฟังข่าวทะลุไมค์วันจันทร์สามสิบเอ็ด นะมีนาคมวันสิ้นเดือนวันนี้ ถ้าดูให้ชัดเจนในประมวลกฎหมายในประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันว่าอย่างนี้ครับ ฟังไว้ได้ความรู้ บอกว่าข้าราชการการเมืองต้องยึดมั่นในกฎหมาย และไม่ใช้ช่องว่างทางกฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์สำหรับตัวเองและผู้อื่น ถามว่านายกรัฐมนตรีเป็นข้าราชการการเมืองไหมเป็นครับ เมื่อเป็นข้าราชการการเมือง นายกรัฐมนตรีต้องปฏิบัติตามประมวลกฎหมาย เขาเรียกประมวลจริยธรรม ในขณะที่เข้าข่ายต้องสงสัยว่ากระทำผิดจริยธรรม ข้าราชการการเมือง นะเขาทำอย่างนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นข้าราชการการเมืองทำผิดจริยธรรมแล้วมาอาศัยช่องว่างทางกฎหมายอันเป็นการความผิดทางประมวลจริยธรรมข้าราชการการเมืองข้อหกวงเล็บสอง ใช่หรือไม่ ฉะนั้น ถึงเวลาแล้วครับ พรรคฝ่ายค้านได้ข่าวว่าเขาก็เตรียมแล้ววันนี้วันจันทร์ เขาจะพิสูจน์ตัวเองในการทำหน้าที่อย่างแท้จริงว่าไอ้ที่ทำหน้าที่ไปสองวันสองคืนเนี่ยมันสมศักดิ์ศรีไหม ฉะนั้นคุณต้องพิสูจน์ตัวเองพรรคประชาชน โดยการเอาเรื่องนี้ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องการ ทำตั๋วสัญญาใช้เงินที่เขาเรียกว่า พี เอ็น ซี พันสี่ร้อย ล้านบาท ที่เข้าข่ายสงสัยว่าเป็นนิติกรรมอำพรางหรือเลี่ยงภาษี และการถือครองที่ดิน ซึ่งเป็นที่ธรณีสงฆ์ของสนามกอล์ฟอันพาย ที่ธรณีสงฆ์ ซึ่งชื่อ เป็นของนายกรัฐมนตรี อาจจะถือเป็นการกระทำที่เข้าข่ายไม่สุจริตเป็นที่ประจักษ์และประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง จะทำให้ต้องพ้นจากตำแหน่งเพราะขาดคุณสมบัติหรือไม่ เพราะมันเป็นลักษณะต้องห้ามยังไงครับท่านทั้งหลาย เป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ นะฉะนั้นในฐานะที่เคยมีการยื่นไปแล้วเคยมีคนยื่นไปแล้วและศาลก็รับเรื่องนี้และก็กลิ้งคาศาลมาแล้วหลายคนกลิ้งคาศาลมาแล้ว ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เนี่ย มันได้เวลาแล้ว นะได้เวลาแล้วซึ่งหลายคนเขาก็คิดกันตรงกันเหมือนกันที่ผมออกมาเล่าออกมาคุย ว่า เป็นการผิดจริยธรรม กลิ้งคาศาลแน่นอน เมื่อกลิ้งคาศาล ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะเป็นของใคร ตามดูกัน ไม่นานนี้ไม่เกินสองเดือนนี้ครับ ฉะนั้นวันอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเมืองหลายคนได้อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่ง เป็นเรื่องสำคัญมาก เป็นเรื่องสำคัญมากของนายกรัฐมนตรี ถึงยังไง เราก็ต้องหานายกรัฐมนตรีที่ มีจริยธรรม และเป็นนายกรัฐมนตรี ที่สะอาดหมดจดผ่องใส เหมือนกับที่ได้รับความไว้วางใจจากสภาสามร้อยกว่าเสียง ต้องโปร่งใสต้องขาวสะอาด จะกระดำกระด่างหมกเม็ดไม่ได้ โดยสสร่วมมือกันยกมือ โกหกประชาชนอย่างนั้นหรือ ทั้งๆที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยกระทำการที่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงที่สุด อย่างร้ายแรงที่สุด ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญของคนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรี คนเป็นนายกรัฐมนตรีต้องเป็นคนที่สะอาดต้องเป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่ซื่อสัตย์สุจริต และต้องกระทำเพื่อประชาชน แต่เวลานี้พี่น้องประชาชนกำลังเดือดร้อนกันทั่วทุกหย่อมย่า แล้วจะพึ่งพาอะไรอะไรได้จะพึ่งพาอาศัยอะไรได้ เมื่อนายกรัฐมนตรีไม่มีความสุจริตใจเมื่อนายกรัฐมนตรีไม่มีความสะอาดบริสุทธิ์ นะไม่มีธรรมาภิบาลไม่รักษากฎหมาย นะพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนก็เดือดร้อนกันไป บ้านเมืองมันจะเดินไปถึงไหน ฉะนั้นแสงสว่างในครอบครัวและชีวิตของพี่น้องประชาชน มันหดหู่เต็มที นะมันสลัวเต็มที มันมืดมิดมืดมนอนธการเต็มทีครับผมว่าอย่างนี้ ฉะนั้น ฉะนั้นยุทธการเช็คบิลนายกอิงที่ให้หลุดจากเก้าอี้เนี่ย เริ่มปฏิบัติการแล้ว ที่จริงเนี่ย ทหารหรือฝ่ายกอรมนซึ่งประกอบด้วยทหารบกทหารเรือทหารอากาศ เขาทำปฏิบัติการลับมานานแล้ว เขาทำปฏิบัติการลับมานานแล้ว นะออกมาฟาดนักการเมืองนานแล้ว หลายคนที่ไม่สมควรจะเข้ามาเป็นนักการเมือง โดย ทหาร เขาใช้ปฏิบัติการ ไอ โอ ครับ นะแล้วเอานักการเมืองสีเทาทั้งหลายนี่ออกมาแฉ เดี๋ยวคืนนี้ ใครว่าง สองทุ่มท่านชมรายการ นะที่ผมให้สัมภาษณ์ นะในรายการของรวมหัวทีวีสองทุ่ม นะวันจันทร์ถึงวันเสาร์ คืนนี้ก็สองทุ่ม บุญรวีบุญรวีจะเอาเรื่องนี้ออกมาแฉให้หมด ออกมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังให้หมด นะครับวันนี้เพียงแต่ไตเติ้ลให้ฟังกันตอนเช้า นะเอาเรื่องนี้มาบอกกับท่านว่า มีโอกาสที่จะกลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญก็แล้วกัน อ่ะ ทีนี้ต้องพูดถึงเรื่องเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบผมเป็นห่วงสุขภาพท่าน นะไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้เอามาโฆษณาบอกกล่าว จากตำราเล่มนี้บันทึกไว้โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านเอามาเขียนโดยเอา ผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียเยอะแยะ ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ย ในทางวิชาการนะครับ ทางวิชาการหน้าปกมันเขียนอย่างนี้เลย เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แล้วมันก็บอกว่ามะเร็ง มะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์และยังมีอีกหลายโรคข้างในนี่นะครับ โรคจากไขมันอุดตันในหลอดเลือดควบคุมคอเลสเตอรอลโรคหลอดเลือดหัวใจเบาหวานและน้ำตาล เพิ่มภูมิต้านทาน โรคจากเชื้อปรสิตการติดเชื้อ โรคจากเชื้อไวรัสไข้หวัดเบาหวาน โรคเครียด แล้วก็โรคชรา โอ้เยอะแยะนี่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 คือตำราในเชิงวิชาการ แต่ถ้าผมจะโฆษณา นะจะโฆษณา ก็ต้องขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยแล้ว เขาจะให้ใบอนุญาตว่า เขาชื่อใบคอใบโฆษณา เอาออกมาขาย ก็ต้องมีใบอนุญาตอย.ขออนุญาตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับ ฉะนั้นรูปร่างลักษณะของขวดเนี่ยนะครับอย่างที่ท่านเห็นมา รูปร่างลักษณะ ของขวด เบต้าวัน นะ เบต้ากลูแคน นะเอามาสกัดใช้ยีสต์ขนมปังสกัด แล้วก็ นี่ครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อเบต้าวัน เบต้าวันประกอบด้วย เบต้ากลูแคน ที่สกัดจากยีสต์ขนมปังซึ่งสะอาด สะอาดที่สุดและเข้มข้น แล้วก็มีวิตามินหลายตัวใส่เข้าไปในนี้ ปีที่สิบสองแล้วมั้งปีที่สิบสองขึ้นปีที่สิบสอง นะวางตลาดในเมืองไทยและในหลายประเทศในเอเชีย นะ ก็ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องประชาชนอย่างมากมาย คือถ้ามันของไม่ดีมันเจ๊งไปแล้ว มันเจ๊งไปแล้วเพราะคุณภาพของมันมันอยู่ มันอยู่ที่คุณภาพ นะเด็กก็รับประทานได้หลานผมสามขวด นะเปิดแคปซูลมาแกะแคปซูลทิ้งเอาละลายในนมก็ได้ในน้ำก็ได้น้ำส้มก็ได้ นะมันก็สร้างภูมิต้านทาน นะเขาบอกว่ามันสร้างไมโครฟาสไมโครแฟตในไขกระดูกสันหลัง นะแล้ว มันก็จะลอยไปทั้งร่างกายเรา ถ้ามีอะไรแปลกปลอมในร่างกายเราเนี่ยมันฆ่าทิ้งหมด มันฆ่าทิ้งหมดครับ นะนี่ผลดีของมันเพราะมันมีเซลล์เพชฌฆาตไง รับประทานเบต้าวันมันมีเซลล์เพชฌฆาตตามตำรา นะที่เขาบอกไว้ ก็เอามาบอกกล่าวเล่าสิบ รายละเอียด นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อครับ สินค้าตัวนี้ ผมทำมาสิบปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณสองปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปังปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และคิวเทน ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามินคิวเทน และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปคู่ไปไปไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไปสองหมายเลขท่านท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ